สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาพับเหรียญโปรยทานริบบิ้นกันต่อนะคะ เป็นรูปดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สวยๆนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังเรียบร้อยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ตัดให้มีความยาวเท่ากับสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ความยาว สี่สิบเซนติเมตร สี่เส้นนะคะ แล้วก็ตัดมุมเป็นมุมแหลมนะคะ ริบบิ้นนะคะที่เราใช้นะคะจะเป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ เบอร์สองนะคะ เราใช้ริบบิ้นลายจุดนะคะ ริบบิ้นสีเหลืองลายจุดสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญโปรยทานนะคะ แล้วก็กรรไกร ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ ให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ เป็นการพับครึ่งนะคะ กดให้เป็นรอย แล้วก็คลี่ออกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำฐานสี่นะคะ เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ เราก็นำเส้นที่สองนะคะ สวมทับไปในเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สาม สวมทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ เราสอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วล้วงเข้าไปในเส้นที่สี่ เพื่อหยิบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ แล้วก็จับดึงให้แน่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เหรียญนะคะ ไว้ตรงกลาง หยิบริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเส้นบนนะคะ พับขึ้นไปข้างบน ซ้ายพับมาทางขวา แล้วก็บนพับลงมาข้างล่าง เส้นที่อยู่ทางขวามือนะคะ เราก็พับไปทางซ้ายมือ โดยสอดเข้าไปในช่องตรงข้ามตามแบบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กด แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเก็บทำลายด้านหลังนะคะ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เราจะจับเส้นนะคะที่อยู่ทางขวามือนะคะ คือเส้นนี้นะคะ เส้นยาวนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางขวามือนะคะ จับนะคะ บิดริบบิ้นนะคะ ไปทางขวาทางขวามือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับลงมาที่ฐาน จับปลายริบบิ้นนะคะ เส้นที่เราพับนะคะ โค้งงอไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปใน ช่อง ของเส้นที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ดึง ก็จะได้ตามรูปแบบนี้นะคะ หมุนค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นสอง เส้นสาม เส้นสี่ ทำเหมือนกันเลยนะคะ บิดนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ บิดริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย แล้วก็พับลงมาที่ฐาน จับเส้นที่กำลังทำอยู่นะคะ จับโค้งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ งอไปด้านหลัง แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่อง อ่า ใต้เส้นที่เราเรากำลังทำอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ก็ทำเหมือนกันค่ะ เมื่อได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำด้านในนี้นะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ แล้วก็พับเส้นที่ชี้ไปข้างบนพับลงมานะคะ แล้วก็จับเส้นที่อยู่ทางซ้ายนะคะ บิดมาทางขวา แล้วก็บิด นะคะ บิดคว่ำลงมาหงายขึ้น ให้ปลายชี้มาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดมานะคะ ริบบิ้นก็จะทะลุด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็หมุนนะคะ จับเส้นซีไปข้างบนนะคะพับลงมาข้างล่างแล้วจับเส้นทางซ้ายมือนะคะจับบิดจับมาทางขวามือแล้วก็บิดคว่ำหงายขึ้นปลายชี้มาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ใช้ปลายแหลมสอดในช่องถัดมา เส้นที่เหลือก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะเรียบร้อยสวยงามต่อไปกลับมาทำด้านหน้ากันค่ะ จะเป็นสองเส้นนะคะซ้อนกันอยู่นะคะเราก็จะทำเส้นบนนะคะเส้นที่อยู่ข้างบนเส้นนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะจับเส้นบนนะคะแล้วก็บิดนะคะ บิด ริบบิ้นนะคะไปด้านหลังนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ กดให้เป็นรอย วางลงไปที่ฐาน แล้วก็ใช้นะคะเส้นเดิมโค้งไปข้างหลัง แล้วก็สอดนะคะ เข้าไปใต้เส้นที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ดึง เราจะเห็นว่าลายจุดสีแดงจะอยู่ข้างบนนะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นบิดไปข้างหลัง แบบนี้แล้วก็กดให้เป็นรอย แล้วก็พับริบบิ้นลงมาที่ฐาน จับปลายเส้นกี้ที่เรากำลังทำอยู่โค้งไปข้างหลังนะคะแล้วก็สอดเข้าไปใน ช่อง นะคะ ช่องใต้เส้นที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เส้นที่สามที่สี่ก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบดอกข้างในนะคะ เราจะทำจากเส้นซ้ายมือนะคะ เส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จับเส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ พับเก็บลงมาก่อนนะคะ แล้วก็จับเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือ จับชี้มาทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็จับพลิกนะคะ ไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ จับพลิกไปด้านหลัง ให้ปลายของริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จับริบบิ้นม้วนนะคะ ม้วนคว่ำลงมา แล้วก็พลิกหงายขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดมาคือช่องนี้ ริบบิ้นจะทะลุด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ในขณะดึงแล้วก็ใช้นิ้วประคองกลีบดอกไปด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือ แล้วก็บิดพับไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ชี้มาทางขวามือ แล้วก็จับโค้งนะคะ ม้วนนะคะ หงายขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดมาค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแรง เส้นสามเส้นสี่ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งตามชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบด้านนอกนะคะ กลีบนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นแบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นล่างนะคะ เส้นที่อยู่ทางขวามือเส้นล่างแบบนี้นะคะ โดยจับ ม้วนริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้ปลายชี้ลงมาข้างล่าง แล้วก็จับม้วนชี้ไปข้างบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับปลายลงมา พับแบบนี้ แล้วเราจะใช้ ปลายแหลมนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่อยู่คู่กันคือช่องนี้นะคะ ที่ช่องช่องติดกันช่องนี้ ริบบิ้นก็จะทะลุด้านนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง อันนี้กลีบที่หนึ่งนะคะ ต่อไป กลีบที่สองค่ะ ม้วนริบบิ้นลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ให้ปลายชี้ลงข้างล่าง แล้วก็ม้วนขึ้น แล้วก็พับริบบิ้นลงมา ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่อง นะคะ ช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้นสามเส้นสี่ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงตกแต่งให้สวยงาม ก็จะได้ตามนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะทำกลีบข้างนอกแค่ชั้นเดียวนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วส่วนที่เกินออกมานะคะ เราก็ตัดออก ก็เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ เป็นดอกไม้สวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ไปทดลองทำดูค่ะ สวัสดีค่ะ